ครับ วันนี้เรามาแต่งค่าววันป้อต่อนะครับ มาแต่งไปได้หลายวันแล้วนะครับ ได้ไปหกบท หกบทแล้วนะครับ คงเหลือบ่สักสองสามบทก็จบแล้วนะครับ เรื่องราวหมดก็จบแล้วนะครับ ของเดิมก็มีอย่างเงี้ยนะครับ น้อมนบวันตาไหว้สาป้อไทย ตี้ทำให้ลูกได้ลืมต๋า บุญคุณมากล้นท่วมท้นนำหนา พดจดออกมาป้อเป๋นเก๊าต้น นึ่งเดียวสะเปิมฮึกเหิมดั้นด้น เข้าปุ้งโจนไข่มอน ก๋ำเนิดจีวินฝ่าตี๋นเต้าจร แดงพิลีบางบาน แม่อุ้มเลี้ยงป้อเอียงผสาน สุขสำราญประคองลูกน้อย เฮ่งหาเงินเทินเบ่งเป่งป้อย อนุบาลกอยฮับเลี้ยงบ่หื้อผายผอม ให้อ้อมตอมเพียงแมงมดหูบลุ่มจีดม กอยแตนสดจ้วยแม่ผะโงม แอบชงนมมอกอุ่นจุยลุย ตำก๊วยปกปก แก่นคกปอหุ้ย จ๋นหัวปอทุยล่ำปุก อันว่าภาษาผ่านมาใหม่ยุค ยังบ่ลืมเก๊าเหง้ากำเมือง ป้อกอกหูไหลอู้ได้ไปเปือง ผ่อใหญ่ไทยเอียง มันตึงอู้ได้ ผ่อขึ้นพระถมจื้นจมบ้านใก้ ฮับส่งเตียวใจ๋ห่วงอะละ บ่คลาดสายต๋า บ่ประมาทะ ดูแลปกป้องพญา หัวต่อหัวเลี้ยวสุดเอี้ยวสรรหา มัธยมปาฮอดผ่านสู่เข้า วิทยาลัยมหาต้องเต้า ไปขนเอาความฮู้ มหาบัณฑิต บิดมาจื้นจู้ ป้อก็คุยอู้เต็มกำ ตำงานหาเลี้ยง เพียงต้องอิ่มหนอ ม ป้อก็ทำหน้าตี้ครบถ้วน สำหรับกู้กิมเลือกจิมจ๋ำจวน อยากได้ตึงมวลหลานฮัก ครับ มาต่อแถมสองบาทนะครับ วันนี้นะครับ ก็คืออันนี้มันบาทสลัดขึ้นนะครับ ต่อไปก็ต้องเป๋นบาทสลัดลงนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ บาทสลัดลงแล้วก็ต่อด้วยบาทก้อมนะครับ คือบาทนี้นะครับ เอาฉันทลักษณ์ไปต่อเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เอามาต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็คือบาทสลัดขึ้นนะครับ มันขึ้นโดยเสียงตรีนะครับ สำหรับกู้กิมเลือกจิมจ้ำจ้วน อยากได้ตึงมวลหลานฮัก อันนี้บาทลงแล้วครับ มาเนี่ย มาลงสามัญนะครับ เอาเลยนะครับ ต่อเลย ก็นี่จะเป๋นของลูกพรรณนาบ้างแล้ว บุญคุณนักหนา บุญนี่ในเดิมๆ เปิ้นเขียนอี้ก็ได้นะครับ เอาตั๋วนะนะครับ สะกดด้วยตั๋วนะ แต่อันนี้มันขึ้นมา มันก็เปิ้นก็เอาตั๋วละแทนนะครับ แบบอี้ก็มีนะครับ บุญนะครับ ในโบราณเปิ้นก็มีนะครับ เปิ้นก็เขียนนะครับ บุญนะครับ บุญคุณนะครับ บุญคุณ ถ้าเอาตั๋วอย่างอี้มันบ่ใจ้บาลีนะครับ มันก็บุญกุลนะครับ บุญกุลได้นะครับ แต่ถ้าเฮาเอาตั๋วนะ ตั๋วนะ ตั๋วละนะนะครับ อย่างอี้มันเป๋นบาลีกับบุญคุณนะครับ อย่างนี้นะครับ เทคนิคกับมันก็คงจะมี แต่ก็ว่าเวลาอ่านมันก็คงบุญคุณก็ได้ บุญกุลก็ได้ครับ มันก็แล้วแต่นะครับ บุญคุณนักหนา นักหนา อันนี้มันต้องเสียงตรีแล้วครับ ฮักนะครับ มันต้องลัก ปัก คัก จักนะครับ จัก บุญคุณนักหนา สุดปา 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 ปา ปาตั๋วปะนะครับ สุดปานำจัก สุดปา ถ้านำจักนะครับ นำจัก สมมุติว่านำจักนะครับ นำจัก สุดปานำจัก หันก่อฮะ นำจักนะครับ สุดปานำจัก หรือสุดปาจ่องจัก หันก่อฮะ มันตั๋วจอมัน เปิ้นฮ้องว่ามันจอจอ หันก่อ มันจอจอ มันจะดีกว่านำจัก หันก่อ สุดปานำจัก เอาจ่อง จ่องจัก สุดปาจ่องจัก มันจะงามกว่านะครับ อย่างนี้นะครับ เทคนิคก๋านเขียน คือมันมีเสน่ห์นะครับ เอาละ เขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ บุญนะครับ เอาต๋ามตั๋วเลยนะ อันนี้คือตั๋วกะนะครับ บุญกุลนะครับ บุญกุลนักหนา สุดปานะครับ จ่องจักนะครับ จ่องเสียงเอกนะ ใจ๊ตั๋วจะนะครับ เสียงเอกนะครับ จ่องจักนะครับ เอามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามครับ บุญนะครับ บุญ บุญคุณนะครับ บุญคุณนักหนา สุด สุดปา ฟังนะครับ สุดปา จ่อง จ่องบ่เปลี่ยนนะครับ จ่องจักนะครับ ฟังนะครับ เสียงจักนะ จักก็ใจ๊ตั๋วจอนะครับ จอจานนะครับ หื้อเป๋นจักเนี่ยแหละ ไม้ตรีใส่เข้าไปครับ จัก เพราะว่าจอจานนี่เป๋นพยัญชนะ เป๋นอักษรกลางนะครับ ในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ป ป อ นะครับ มันผันได้กู้เสียงนะครับ หื้อลูกได้ อันนี้ต้อง เสียงโทนะครับ เสียงโทลงนี่นะ บ่ต้องสัมผัสก็ได้ หื้อลูกนะครับ อย่างอี้ก็ลูกนะครับ ลูก เอาไม้ซัดมาแตนตั๋วกะ อย่างอี้ก็ลูกนะครับ ถ้าหื้อมันเสียงสั้นหน่อยก็ใส่สระไม้กะ สระอา ลูก หื้อลูกได้ อย่างนี้นะครับ ได้เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเอาตั๋วยะเสริมเต็มตั๋วนะ คือเป๋นแบบบาลีนะครับ ได้ ก็แล้วแต่นะครับ มันมีหลาย เขียนได้หลายแบบนะครับ หื้อนะครับ หื้อตั๋วบน บ่มีอะนะครับ แต่เมื่อเฮาปริวรรตแล้ว เฮาเพื่อหื้อมันอ่านได้นะครับ มันอ่านได้ อย่างเอี้ยนะครับ หื้อลูกนะครับ ได้ เวลาเฮาเขียนปริวรรต เฮาก็บ่ต้องใส่ตั๋วยะแล้วครับ เพราะว่ามันได้นะครับ อันนี้เป๋นบาลีนะครับ มันก็คือได้นะครับ เป๋นปริวรรตแบบตี้สามแล้วครับ หื้อเป๋นเสียงโทพิเศษนะครับ ต๋ามสไตล์ของผมก็เอาจุดประดับไว้นะครับ เพื่อหื้อมันออกหื้อตวยเบิ้ลบนนะครับ หื้อลูกนะครับ หื้อลูกได้นะครับ ได้เสียงโทพิเศษนะครับ เอาจุดไว้ประดับไว้นะครับ มันจะได้ออกได้ตวยเบิ้ลปุ้นนะครับ ถ้าบ่เอาจุดใส่มันก็ได้นะครับ ได้ มันก็อ่านแบบไทยนะครับ มันก็เสียงโทธรรมดานะครับ ปกตินะครับ หื้อลูกได้บินเองนะครับ บินเองฮะ บินสามัญนะ เองสามัญนะฮะ เอาแบบสามัญสามัญนะ หันก่อ เอาแบบค่าวหงส์หินและค่าวสี่บทเท่านั้นนะครับ บินนะครับ บิน บินเองครับ บินเองนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สองครับ บินเองนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ บินเองครับ ทีนี้ก็มาต่อด้วยบาทก้อมเลยนะครับ บาทก้อม ขึ้นบาทก้อมแล้วก็ ท้ายวรรคตี้หนึ่ง เสียงตรีนะครับ มาจัตวานะครับ มาสัมผัสตรงเองเนี่ยนะครับ เอง เองต้องเป๋นเสียงจัตวานะครับ แล้วมาสัมผัสสามัญบาทวรรคตี้สามนะครับ แล้วก็ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ บินเองนะครับ ป้อแม่ ป้อแม่ เฮาจะอู้เถิงป้อ มันก็อู้สองคนดีกว่านะครับ ป้อแม่นะครับ ก็หนักไปตางป้อนะครับ วันป้อ แต่แม่ก็มีส่วนด้วยนะครับ โอ้ มันก็อยู่ด้วยกั๋นนะครับ ป้อแม่ ยู้โยน ยู้โยนเนาะ ยู้โยนหรือดันโยน ถ้าดันโยน ดุนโยน เอายู้โยนดีกว่า เพราะว่ามันเป๋นไอ้ยอ สองยออะฮะ ติดกั๋นนะ เป๋นอักษรนะ ยู้โยน ป้อแม่ยู้โยน จ๋นลูกกล้าเก๋ง ลูกเขียนอี้ก็ได้นะครับ จ๋นลูกกล้า กล้าเก๋ง เอามาเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ ป้อแม่ ยู้โยน จ๋นลูกกล้าเก๋ง แบบภาษาปริวรรตแบบตี้สามครับ ป้อ ฟังนะครับ ป้อ ป้อ <coughs> ป้อแม่ ยู้โยน โจ๋นนะครับ โจ๋นนะ ฟังนะครับ โจ๋น โจ๋นก็ใส่ไม้จัตวา โจ๋นลูก ก้านะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ บ่ลั่นลิ้นโดยนะครับ บ่ลั่นลิ้น ก้า <coughs> ก้าเก๋งนะครับ เก๋ง เสียงจัตวานะครับ บ่ใจ้ บ่ใจ้เรื่องเฮง บ่า บ่ใจ้ ใจ้ เสียงโทนะครับ ใจ๊ตั๋วจะนะครับ เรื่อง เฮงนะครับ เฮงมัน เฮงนะ เราใจ๊ตั๋วละมันก็เล็งได้นะครับ เอาไอ้ตั๋วนี้เลยนะครับ เฮง เฮง บ่ใจ้เรื่องเฮง เป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ บ่ใจ้เรื่องเฮง เฮง ภาษาปริวรรตแบบตี้สามครับ บ่ใจ้นะครับ ว่ามันต้องใจ๊ตั๋วจอนะครับ เมื่อใจ๊ตั๋วจอแล้วเฮาก็ใจ๊ไม้โท ใจ๊ ใจ้ ใจ้นะ บ่ใจ้เรื่องเฮงนะครับ กำนี้กำวรรคสุดท้ายของบาทนั่นนะครับ กำนี้บ่ต้องสัมผัสก็ได้นะครับ บ่ต้องสัมผัสก็ได้ แต่ต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ บ่ใจ้เรื่องเฮงใดๆ ตังสิ้น ตัง ตัง ตั๋วตะนะครับ เสียงตรี ไม่ เสียงตรีนะครับ ตังสิ้นนะครับ สิ้นเสียงโทพิเศษนะครับ ใด ใด ตัง นะครับ สิ้น ใดๆ ตังสิ้นนะครับ ใด ใด ตัง นะครับ ฟังตางบนปู้นตังนะครับ ตัง เฮาก็ใจ๊ตั๋วตอเต่าอะ ตัง นะครับ สิ้นเสียงโทพิเศษนะครับ ได้ละ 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 ลองเอาไปต่อแล้วครับ เกือบ ขึ้นเป็น บทที่ 7 แล้วนะครับเนี่ยนะ อันนั้นบทที่ 6 นะครับ สำหรับกู้กิมเลือกจิมจ้ำจ้วน อยากได้ตึงมวลหลานฮัก บุญคุณนักหนา สุดปาจ้องจ้องจัก หื้อลูกได้บินเอง ป้อแม่ยุโยนจ๋นลูกกล้าเก๋ง บ่ใจ้เรื่องเฮงใดๆ ตังสิ้นนะครับ มา วันพูกเฮาจะมาต่อแถม 2 บาทนะครับ